มีวิธีการของมันอย่างแน่นอนถ้าเกิดเราทำในรูปแบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ดูอาของเราถูกตอบรับไม่ถูกปฏิเสธมีหลายๆประการอย่างประการหนึ่งเนี่ยที่นักวิชาการได้บอกนั่นก็คือการที่เราเองเนี่ยกล่าวนามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์มีพระนามอันสวยงามอันวิจิตรมากมายดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจงใช้พระนามเหล่านั้นในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเวลาเราจะขอดุอาถ้าเรารู้จักพระนามใดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็สามารถนำมาใช้ในการขอดุอาได้ซึ่งมันสอดคล้องกับดุอาเหล่านั้นที่เราต้องการเช่นยารอซากโอ้ผู้ทรงประทานริสกีเนี่ยโปรดประทานทรัพย์สินเงินทองโปรดทรงประทานสุขภาพร่างกายให้กับฉันอย่างมากมายหรือว่ายาตะวาบโปรดตอบรับการกลับเนื้อกลับตัวของฉันด้วยเมื่อเรากล่าวเช่นนี้เนี่ยดุอาของเราก็จะทำให้เป็นดุอาที่ไม่ถูกปฏิเสธจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนมารยาทอีกมารยาทหนึ่งก็คือการที่เราสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนการดุอาเนี่ยสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราสามารถขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการสรรเสริญได้ทั้งหมดเลยหรือว่าการศอลาวาตต่อท่านนบีก่อนที่เราจะดุอาหรือว่าหลังจากดุอาเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในมารยาทในการขอดุอาของเราหรือว่าการที่เราจะเลือกช่วงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคือช่วงเวลาที่ดุอามุสตะญาบนั่นแหละนั่นก็คือหนึ่งในรูปแบบมารยาทของการดุอาสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างมากนั่นก็คือการยกมือทั้งสองข้างเนี่ยในขณะขอดุอาแน่นอนว่าก็เป็นอีกหนึ่งมารยาทที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเราสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่วาญิบใดๆทั้งสิ้นแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ส่งเสริมเป็นซุนนะห์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัลลอฮุ